สวัสดีครับ ผมช่างกรครับ วันนี้มาติดตั้งปั๊ม สามนิ้วนะครับ เป็นหอยโข่ง พร้อมแผง สี่ร้อย วัตต์โมโนนะครับ ที่ บ้านเด่น ตำบลนาคอเรืออำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถานที่ก็จะเป็น ทะเลสาบ นะครับ เป็นทะเลสาบ ตรงนี้สายยาวหน่อยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สามนิ้วนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราเดินตามสายไปครับ นู่นนะครับ ตรงที่ปลายสายจะอยู่สุดสายไฟนู่นนะครับ ไกลๆ น้ำก็ยังไหล เต็มท่อนะครับ แต่ลูกค้าตัวนี้ลูกค้ารถปลายเป็นสองนิ้วแล้วก็ มีขึ้นเนินหน่อย ตรงปลายท่อจะไม่เต็มท่อนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นดันขึ้นเนินนะครับ ดันขึ้นเนินครับ ดูฮะ ท่อนี้ร้อยเมตรนะครับ เป็นท่อผ้า สีฟ้านะครับ สามนิ้ว ท่อตึงเปี้ยเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็มาลดเป็นสองนิ้วนะครับ สุดสายละ น้ำแรงมากจนท่อแตกเลยครับ ท่อใหม่ แตก สองนิ้วนะครับ ไปที่สระ นะครับ เดินตามไปเรื่อยๆครับ ตามท่อไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ นู่นนะครับ ปลายท่อตรงนู้นนะครับ สนใจติดตั้งติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ครับ ช่างกรครับ เอาบรรยากาศรอบๆสถานที่ติดตั้งมาให้ดูนะครับส่งท้าย สวยงาม บรรยากาศในฝันของคนเมืองกรุง นะฮะล้อมรอบด้วยภูเขาครับ แม่น้ำ สวยงาม นี่แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ